สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BC-BAT Online Class นะคะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับครูตุ้มชลดาโชติเสน แผนกวิชาการโรงแรมนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ ขนมไทยใบตองอีกชนิดหนึ่งนะ ซึ่งเป็นขนมที่ทำง่ายมากนะ แล้วก็ทานอร่อยในหน้าร้อนนะคะ ก็คือข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ คำว่าข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยก็คือการใช้ข้าวเหนียวนะคะมาห่อเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็นำไปต้ม เพราะนั้นขนมข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยจะมีรสชาติจืด แต่ จะไปอร่อยและเพิ่มความอร่อยโดยการทำน้ำเชื่อม มาทานกับน้ำแข็งนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นเมืองร้อน เพราะนั้นขนมพวกนี้ คนไทยโบราณจะชอบรับประทานกันนะคะ ตอนนี้ในส่วนของน้ำเชื่อมเนี่ย เดี๋ยวครูตุ้มจะบอกวิธีทำนะใน ในขั้นตอนต่อไปต่อต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมก่อนว่าในการทำข้าวต้มน้ำวุ้นน่ะมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็คือข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคำว่าข้าวเหนียวเคี่ยวงูเนี่ยฮะเป็นเป็นข้าวเหนียวที่เม็ดเล็กแหลมนะคะคล้ายๆเขี้ยวงู นะคะ คือส่วนมากเนี่ยข้าวเหนียวทุกชนิดทำได้หมดแต่ความที่ เราจะติดคำว่าข้าวเหนียวดีหรือทำขนมดูน่ารับประทานเนี่ยจะต้องเป็นข้าวเหนียว เขี้ยวงูนะคะเพราะนั้นลักษณะเม็ดเขาเนี่ยจะมีความเล็กแล้วแหลมนะคะ เวลาทำขนมจะไม่บานแฉะมากนะคะก็จะเป็น รูปทรง ดีนะคะ ก็แช่น้ำชั่วโมงสามชั่วโมงก็แล้วแต่ได้นะหรือจะค้างคืนก็ได้แต่เม็ดเวลาที่ต้มเสร็จแล้วเนี่ยเม็ดจะบานนะคะ เป็นข้าวเหนียวที่แช่น้ำใช้มากน้อยเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการที่เราจะทำข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่เป็นน้ำเชื่อม นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลนะ น้ำลอยดอกมะลิ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ ใส่ใบเตยไปเพื่อที่จะต้มให้มีกลิ่นหอมของใบเตยผสมกับกลิ่นน้ำลอยดอกมะลิด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขนุน นะขนุนบ้านเราเนี่ยนะจะยี่ห้ออะไรก็ได้ ขนุนเนี่ยฮะ คือไม่เป็นขนุนที่ห่ามนะหรืออ่อนเพราะกลิ่นเขาจะไม่มีก็ใช้เป็นขนุนที่แบบไม่เชิงที่จะงอมมากนะคือใช้ขนุนสุกหน่อยละกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่เราทำสำเร็จแล้วนะที่เรา มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆแต่อย่าเพิ่งไปใส่ขนุน หรือดอกมะลินะคะก็ทำน้ำเชื่อมเฉยๆไว้เวลาจะทานเนี่ยเราก็ค่อย ซอยขนุนเป็นเส้นนะใส่ลงไปแล้วก็โรยดอกมะลิลงไปด้วยก็จะเพิ่มความหอมของขนุนและน้ำลอยดอกมะลินะคะ ต่อไปก็จะเป็นใบตอง ที่เราจะมาทำข้าวต้มน้ำวุ้น นะ ตัดนะอยู่ที่ประมาณนี้ถ้าใหญ่กว่านี้ข้าวต้มน้ำวุ้นเราก็จะชิ้นใหญ่ เราก็อย่าให้ใหญ่มากนะทานพอดีคำก็ประมาณสามเซนความยาวไม่จำกัดนะคะ ตามจำนวนข้าวเหนียวที่เราแช่ ถ้าข้าวเหนียวเราเหลือเราแช่เหลือเราก็สามารถที่จะไปตัดใบตองมาเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบหรือส่วนผสมทั้งหมดที่เรานำมาใช้ทำข้าวต้มน้ำวุ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำเชื่อมกันไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการทำน้ำเชื่อมก่อนนะคะเพราะฉะนั้นการทำน้ำเชื่อมให้เข้มข้นเนี่ยเขาจะมีสูตรนะคือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะหนึ่งต่อหนึ่งก็คือน้ำตาลหนึ่งส่วน นะคะน้ำลอยดอกมะลิหนึ่งส่วนนะ ก็คือถ้าเป็นน้ำตาลสองถ้วย น้ำก็ต้องสองถ้วยนะความเข้มข้นก็จะพอดีหนึ่งเดือด นะถ้าต้องการแบบให้เขามีความเข้มข้นมากอาจจะเดือดสักห้านาทีนะก็จะได้น้ำเชื่อมเข้มข้นตามที่เราต้องการใส่น้ำตาลลงไปเลย ต่อไปเราก็จะใส่น้ำนะลอยดอกมะลิ น้ำลอยดอกมะลิเนี่ยนะคะก็ใช้น้ำเปล่านะลอยดอกมะลิค้างคืนไว้ก็คือเด็ด มะลิกำลังแย้มตอนเย็นๆหรือกลางคืนแล้วก็แช่น้ำนะคะแล้วก็เช้าขึ้นมาเนี่ยเขาจะบานกลิ่นเขาจะหอมมากเลยนะก็จะเป็น น้ำเชื่อมลอยดอกมะลิซึ่งไม่มีสีเหมาะที่จะทานกับข้าวต้มน้ำวุ้นนะหรือขนุนนะคะเราก็ใส่ใบเตยไปแล้วเปิดไฟกลางนะคะทีนี้ถ้าบางคนอยากจะให้มีน้ำเชื่อมมีสีสันอาจจะเป็นสีเขียวสีอัญชันก็ได้แล้วแต่คนน้ำตาลให้เขาลอยขึ้นมาจากกระทะหน่อยนะคะถ้าเราไม่คนเขาเลยเนี่ยนะถ้าเราเกิดไฟแรงเนี่ยน้ำตาลอาจจะมีไหม้ได้นะคะประมาณนี้นะคะเราก็เคี่ยวเข้าไปไฟอย่าแรงไฟปานกลางนะคะ เราก็จะเคี่ยวน้ำเชื่อม จนเขามีความเข้มข้นนะจากน้ำเชื่อมตัวนี้เราก็จะมาต่อวิธีการทำข้าวต้มน้ำวุ้นกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือเราแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะกรองเอาน้ำออกนะแล้วเราก็จะทำข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะพับเป็นรูปสามเหลี่ยมตอนนี้เรากรองออกก่อนเราไม่ต้องการน้ำนะเพราะว่าถ้ามีน้ำเนี่ยเวลาที่เราห่อเนี่ยจะห่อยากนะคะ นะลักษณะของ การที่เรากรองเอาน้ำออกเนี่ยลักษณะข้าวเหนียวก็จะเป็นแบบนี้นะคะต้องไม่มีน้ำหรืออาจจะมีน้ำนิดหน่อยได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการห่อนะคะเดี๋ยวครูตุ้มจะสาธิตการห่อให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ นะอย่างที่ครูตุ้มบอกใบตองตัดประมาณสามเซนนะคะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยม นะอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ ตัวข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยจะเล็กจะใหญ่อยู่ที่ขนาดของใบตอง ถ้าใบตองเราสี่เซนข้าวต้มน้ำวุ้นเราก็จะใหญ่ตามไปด้วย นะคะ ลักษณะขนมข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทานคำเดียวเข้าไปกับน้ำเชื่อมกับน้ำแข็ง ก็จะพอดีคำแต่ว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ยเวลาที่เราทานเนี่ยเราก็ต้องกัดหรือเราต้องตัดนะก็แล้วแต่ความชอบนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เราก็ตักข้าวเหนียวใส่ นะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะแล้วเราก็จับเข้าพับเข้ามา รูปทรงของเขาเนี่ยจะไปได้ตามขนาดของใบตองนะคะก็คือสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆ พอได้ลักษณะสามสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เราก็ใช้ไม้กัด แทงไปตรงกลางเลย ระวังมือนะ นะลักษณะแบบนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ถ้าใบตองเขายาวพอเนี่ยเราก็จะพับเสียบเข้าไปข้างในแต่ถ้าเขายาวไม่พอเหลือไว้อย่างนี้อาจจะเกะกะใช่ไหมฮะเราก็ใช้ กรรไกรตัดออกไปเลยอันนี้ก็คือข้าวต้มน้ำวุ้นที่เราทำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะพับไปจนเสร็จตรงนี้นะคะแล้วเราเดี๋ยวจะนำข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยไปต้มให้สุก นี่นะคะก็คือข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะที่เรา พับด้วยใบตองนะขนาดสามเซนนะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะข้างในจะมีข้าวเหนียวที่เราแช่สามชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะพับไปพับมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างที่ครูตุ้มพับให้ดูหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะใน ต้มลงไปพร้อมน้ำเลยนะคะแล้วก็เปิดไฟปานกลางต้มไปประมาณ สาม สิบ สามสิบถึงสี่สิบห้านาทีนะถ้าตัวเล็กถ้าตัวใหญ่ หรือจำนวนมากเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเวลาเป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ดูน้ำเชื่อมที่เราต้มเอาไว้นะคะเทใส่ในภาชนะแล้วเราก็จะต้มตัวข้าวเหนียวข้าวต้มน้ำวุ้นนี่ต่อไปเลยนะคะ อันนี้คือน้ำเชื่อมที่เราเตรียม ไว้สำหรับทำทานกับข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ ทีนี้น้ำเชื่อมตัวนี้เราจะพักให้เย็น นะคะ พักให้เย็นเสร็จแล้วเราก็จะนำขนุนที่เราหั่นซอยไว้เนี่ยใส่ลงใส่ลงไปเดี๋ยวเรารอสักครู่นะให้น้ำเชื่อมเขาเย็นตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มข้าวต้มน้ำวุ้นต่อค่ะ หม้อที่เราใช้ต้มน้ำเชื่อมเนี่ยนะคะหลังจากที่เราเทน้ำเชื่อมออกแล้วเนี่ยก็จะมี น้ำเชื่อมติดอยู่ไม่เป็นไรนะคะเราก็จัดเรียง นะ ตัวข้าวต้มน้ำวุ้นใส่ลงไปได้เลยนะคะ ถ้าเราทำขายนะคะเราก็เกณฑ์คนในบ้านเราเนี่ยมาช่วยกันนั่งทำนะคะ อพอต้มเสร็จแพ็คขายเลยจะใส่ถุงพลาสติกหรือจะใส่กระบอกเอ่อเป็น ภาชนะพลาสติกนะรูปถ้วยใส่ลงไปเลยและน้ำเชื่อมแยกต่างหากนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะ นะคะเราก็ใส่น้ำลงไปเลย ให้ท่วมนะคะ ขออีกครึ่ง ให้ท่วมตัวข้าวต้มน้ำวุ้นของเรานะคะแล้วเราก็จะต้ม ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้มให้เดือดแล้วจับเวลาเราก็คอยหมั่นดูว่าถ้าน้ำเขาเริ่มจะแห้งในเวลาที่เรากำหนดไปแล้วเนี่ยน้ำเริ่มจะแห้งแล้วเพราะเราอาจจะเปิดไฟแรงไปนะเราก็เพิ่มเติมน้ำได้หรืออาจจะลดไฟลงหน่อยนึง นะคะ ตรงนี้เราก็จะต้มต่อไปจนกว่าจะสุกนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้นะหลังจากที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ขนุน นะ เพราะถ้าเราทำขายเนี่ยเราไม่ต้องเอาน้ำใบเตยออกเพราะว่าคนที่เขามาซื้อเราเนี่ยเขาก็ชอบใบเตยเพราะเขาเห็นใบเตยมันก็ดูน่าทานใช่ไหมคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูตอนต่อไปว่าหลังจากที่เราทำน้ำเชื่อมและใส่ขนุนแล้วเนี่ยนะจะไปทานกับข้าวต้มน้ำวุ้น จัด ให้สวยงามหรือน่ารับประทานยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะเรามาดู ข้าวต้มน้ำวุ้นที่เราต้มไว้ตามเวลาที่กำหนดนะคะคือครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ขนาดของตัวข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สีใบตองก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกน้ำ เขาเรียกไตนึ่งอะนะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยสุกนะคะเราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ นะคะ หลังจากที่เราได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะเราก็อาจจะรอให้ข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ย อุ่นขึ้นนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะมาแกะวางในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวครูตุ้มจะค่อยๆแกะเพราะว่ามันอาจจะร้อนนะคะทีนี้ครูตุ้มใส่ถุงมือ ก็อาจจะรับความร้อนได้เยอะหน่อยนะเราก็ค่อยๆแกะออกมานะคะ ลำดับต่อไปก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทำข้าวต้มน้ำวุ้นแล้วนะคะทีนี้ หลังจากที่เราต้มข้าวต้มน้ำวุ้นเสร็จเรียบร้อยเราแกะใบตองออกหน้าตาของข้าวต้มน้ำวุ้นเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยมข้าวเหนียวมีรสชาติจืดนะคะแต่ความอร่อยชื่นใจนี่จะอยู่ตรงที่น้ำเชื่อมนะคะซึ่งเราทำเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัด จานนะคะ ใส่น้ำข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะ บางบางที่เนี่ยเขาก็จะไปใส่ผสมกับข้าวเหนียวดำ นะคะหรือส่วนผสมอื่นๆทับทิมกรอบนะเราก็จะตักขนุนใส่เพื่อเกิดความสวยงามเพราะสีของข้าวต้มน้ำวุ้นเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ของใบตองหรือสีออกจะเหลืองๆนวลนะคะ เราก็จะตักน้ำเชื่อมใส่ลงไป นะ ความหวานก็แล้วแต่ ตามชอบของผู้รับประทาน นะเสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็จะหาน้ำแข็งทุบก้อนเล็กๆใส่ลงไปในข้าวต้มน้ำวุ้นหรืออาจจะเป็นน้ำน้ำแข็งใสก็ได้นะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือ ข้าวต้มน้ำวุ้นนะคะน้ำเชื่อมขนุน ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะก็คือจะเป็นข้าวต้มน้ำวุ้นใส่น้ำเชื่อมขนุนนะคะเตรียมรอสำหรับรับประทานถ้าจะให้อร่อยชื่นใจนะทุบน้ำแข็งใส่ลงไปเล็กน้อยตามความชอบแต่ถ้าบางคนไม่ชอบความเย็นมากเนี่ยเราก็อาจจะนำ ขนมถ้วยนี้นะคะใส่ตู้เย็นไว้ธรรมดาธรรมดาให้มีความเย็นนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการทำข้าวต้มน้ำวุ้นในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกริ๊งเพื่อจะแจ้งเตือนให้ท่านทราบว่าตอนนี้ มีคลิปดีๆมารอท่านอยู่นะคะท่านผู้ชม วันนี้ครูตุ้มอาจารย์ชลดาโชติเสนจากแผนกวิชาการโรงแรมวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ